Tarottt Horo Channel ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ให้ความสนใจผลงานของ Tarottt Horo Channel คุณผู้ชมคะ ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป อาจารย์เปิดสอนการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ สไตล์ ทักษะการอ่านตีความหมายไพ่ทาโรต์เชิงจิตวิทยาและปรัชญา อาจารย์เปิดสอนสองคอร์ส ได้แก่ คอร์สระดับพื้นฐาน เหมาะกับผู้ที่เริ่มต้นอ่านไพ่ทาโรต์สำรับมาตรฐาน และคอร์สระดับพัฒนา skill เหมาะกับผู้ที่มีพื้นฐานอ่านไพ่ทาโรต์เป็นแล้ว ต้องการฝึกอ่านไพ่ทาโรต์เฉพาะด้าน อาทิสำหรับไพ่เกย์ทาโรต์ความรักกลุ่ม LGBTQ หรือสำหรับไพ่โรแมนติกทาโรต์ความรักดราม่า หรือสำหรับไพ่ Vice Versa ทาโรต์ที่มีความหมายซับซ้อน หรือสำหรับไพ่อื่นๆ หากคุณผู้ชมสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อตามช่องทางนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายนค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดได้กด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้แล้ว อาจารย์และทีมงาน Tarottt Horo Channel ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ และไพ่เกย์ทาโรต์ประจำเดือนกรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีสิงห์ได้แก่ Youth of Coins, The Chariot, The Protector, Ace of Coins, The World, Guide of Cups, Ace of Cups, Youth of Cups, Death, Nine of Swords and Five of Wands เอาละชาวราศีสิงห์คะ มาดูความหมายของไพ่เกย์ทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์เรื่องมีอยู่ว่า เนื้อหาการอ่านตีความหมายไพ่เกย์ทาโรต์ในวิดีโอคลิปนี้ เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่มีความรักแล้ว ไม่เหมาะกับคนโสดนะคะ ในเดือนกรกฎาคมเป็นเรื่องราวความรักของราศีสิงห์บางคน ขนาดนี้คุณเฝ้ารอ ปรับความเข้าใจกับคนรัก คุณอยากรู้เหลือเกินว่า ตกลงแล้วคนรักเขาพร้อมแล้วหรือยังที่จะคบกันอย่างจริงจัง ก่อนหน้านี้เขาทำราวกับว่าอยากคบกับคุณอย่างจริงจัง ซึ่งคุณก็มีใจ คุณต้องการให้เขายืนยัน แสดงให้เห็นเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน คุณไม่อยากมโนคิดไปเองฝ่ายเดียว ไปไปมามาปรากฏว่า พอคุณจะเอาจริงเขากลับบ่ายเบี่ยง หลีกเลี่ยง ไม่เปิดโอกาสตกลงกันให้รู้เรื่อง เลยทำให้คุณไม่เข้าใจเขาว่าเพราะอะไร ถ้าหากว่าเราจะคบกันอย่างจริงจัง เขากลัวอะไร แล้วก็ทำให้คุณมโน คิดไปในทางด้านลบด้านร้ายว่า หรือว่าเขากลัวความรับผิดชอบ ซึ่งที่ผ่านมาคุณทำให้เขาเห็นว่า คุณพร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขา และที่ผ่านมาคุณพยายาม แสดงให้เขาเห็นว่าคุณมีความรับผิดชอบ คุณทำหลายๆอย่างให้คนรักได้เห็นว่า รักครั้งนี้คุณเอาจริง คุณไม่ต้องการคบกันเล่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลกัน บางครั้งคุณเสียสละทั้งเรื่องเงินและเวลา เวลาคนรักมีปัญหา คุณยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ ทั้งที่ในช่วงนั้นคุณไม่มีเงินมากพอ แต่คุณก็มีใจที่จะช่วยเหลือเขา ซึ่งคุณอยากให้เขารู้ว่าไม่ใช่คบกันเล่นๆ เราจะดูแลกันและกัน ไม่เอาเปรียบกันแน่นอน คุณทำถึงขนาดนี้แล้ว แต่คนรักนั่นแหละ ไม่ตกลงกันอย่างชัดเจนเสียทีว่าจะเอายังไงทั้งที่ในความสัมพันธ์ คุณรู้ว่าคนรักเขาต้องการอะไร ตั้งแต่คบกันมาจนถึงวันนี้ คุณรู้ว่าชีวิตของคนรักเขาบกพร่องอะไร และเขาต้องการให้คุณเติมเต็มเรื่องอะไร แม้ว่าตัวคุณเองไม่ใช่คนเพอร์เฟกต์ ชีวิตคุณไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ถ้าคนรักมีใจกับคุณ พร้อมที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน คุณจะไม่ยอมให้ชีวิตเขาลำบากแน่นอน แม้กระทั่งตัวคุณเอง คุณก็ต้องการให้คนรักมาเติมเต็ม ในส่วนที่คุณบกพร่องเหมือนกันค่ะ แต่คุณก็ไม่กล้าบอกเพราะกลัวว่าจะเป็นภาระให้เขา เอาเป็นว่าในความสัมพันธ์ขอให้คนรักได้รู้ว่า หากว่าเขาตกลงปรงใจที่จะคบกันอย่างจริงจัง คุณไม่ทิ้งเขาแน่นอน ไม่ว่าจะทุกข์ยากลำบากแค่ไหน คุณจะประคับประคองความสัมพันธ์ นั่นหมายถึงว่าคุณเอาจริงกับรักครั้งนี้ และไพ่เกย์ทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า ไม่มีเสียงตอบจากสวรรค์เลยค่ะ ซึ่งทำให้ชาวราศีสิงห์ไม่เข้าใจคนรักว่าในขนาดนี้เขาคิดอะไรกันแน่ คุณรอฟังข่าวจากเขาอยู่เสมอ หากว่าเขาไม่คิดจะจริงจัง ก็ขอให้เขาพูดมา อย่านิ่งอย่าเงียบอย่าเฉย อย่าปล่อยให้คุณมโนเอาเอง ทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย คุณเฝ้ารอฟังข่าวจากเขา จนเหนื่อยล้ามากแล้ว เหนื่อยใจยังไม่พอค่ะ ยังหวั่นวิตกกังวล สับสนอลหม่านอยู่ในใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักที่ผ่านมามันคืออะไรกันแน่ ราศีสิงห์เฝ้าถามใจตัวเองว่า ก่อนหน้านี้ก็เห็นเราดีต่อกัน จนทำให้คุณตายใจว่าเราคงมีโอกาสได้คบกันอย่างจริงจัง ถ้าหากว่าเขาเปิดโอกาสตกลงกันให้ชัดเจน ทุกอย่างก็คงจะจบแบบ happy ending แต่ปรากฏว่าทุกวันนี้เหมือนคุณคิดไปเองฝ่ายเดียว พอราศีสิงห์คิดมาแบบนี้ คุณจึงไม่มั่นใจคนรักแล้วค่ะ ถ้าเขาทำตัวแบบนี้ ราศีสิงห์ฟุ้งซ่าน คิดมาก จนรู้สึกแย่ มันบั่นทอนจิตใจเหลือเกิน เรื่องราวทั้งหมดถ้าคุณคิดมาก คุณรู้สึกเสียหน้าเสียศักดิ์ศรีที่ถลำใจให้กับคนคนนี้ และคุณอยากจะถอนตัวถอนใจออกมาจากเขาให้รู้แล้วรู้รอด อยากจะหักดิบชีวิตตัวเองไปเลยค่ะ ปิดฉากความสัมพันธ์ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปถามไถ่อะไรจากเขาทั้งนั้น แต่ในขณะนี้คุณยังไม่มีความกล้าหาญ เพราะใจคุณได้ถลำ ใจคุณทุ่มเทให้เขาไปหมดแล้ว อีกทั้งยังมีความคาดหวังว่าอยากคบกับเขาอย่างจริงจัง ดังนั้นใจคุณจึงไม่มีความกล้ามากพอที่จะตัดใจจากเขาด้วยการหักดิบ ราศีสิงห์ต้องการเคลียร์กับคนรัก อยากถามเขาให้รู้แล้วรู้รอดว่าเขาคิดอะไรกันแน่ มีเรื่องอะไรที่คุณกับเขายังไม่เข้าใจกัน ถ้าเขามีความคิดเห็นต่างจากคุณ ถ้าเขายังไม่พร้อมที่จะคบกันอย่างจริงจัง ก็ให้บอกมา อย่านิ่งอย่าเฉย อย่าเงียบ อย่าหลีกเลี่ยง อย่าบ่ายเบี่ยง เอาละชาวราศีสิงห์คะ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรลงไป เดี๋ยวมาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมก่อนนะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีสิงห์ว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีสิงห์ Stay optimistic about your love life เทพคิวปิดแนะนำว่าขอให้คุณมีทัศนคติมุมมองไปในทางด้านบวกค่ะ ชาวราศีสิงห์คะ อาจารย์เข้าใจนะ คุณรู้สึกอึดอัดใจเหลือเกิน กับพฤติกรรมคนรักไม่แสดงความชัดเจนให้คุณได้เข้าใจว่าตกลงแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเอายังไงกันแน่ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ขอให้ชาวราศีสิงห์ใจเย็นๆก่อนนะคะ คนรักเขาอาจติดขัดบางอย่างค่ะ อย่าเพิ่งเอาความสับสนกังวลใจในช่วงนี้ มาบั่นทอนจิตใจ จนฟุ้งซ่านแล้วทำให้คุณตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง โดยที่ยังไม่ได้คิดไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนขอให้ชาวราศีสิงห์วางความคิดของคุณไปในทางด้านบวก แม้ว่าพฤติกรรมคนรักอาจทำให้คุณสงสัยคลางแคลงใจ ก็ปล่อยเข้าไปก่อนนะคะ คุณจะมีอาจารย์อยู่ข้างๆ คอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ คุณผู้ชมคะ ไม่มีวิดีโอคลิปเดือนมิถุนายนนะ เนื่องจากอาจารย์ทำงานช้า ในแต่ละวันอาจารย์รับปรึกษาปัญหาส่วนตัว วันละ แปด ชั่วโมงค่ะ อีกทั้งยังผลิตคลิปวิดีโอ ยี่สิบสี่ คลิปต่อเดือน บางครั้งสมองล้าต้องพักผ่อน ขอความเห็นใจอาจารย์ด้วยนะคะ จึงขอข้ามเป็นวิดีโอคลิปเดือนกรกฎาคมเลยก็แล้วกันนะคะแล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีสิงห์ในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ